แอนทะเดนสวัสดีค่ะ มื้อนี้มาค่ำมามืด สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนคือเก่าคือเดิมเด้อค่ะเด้อ วันนี้คุณยายแกนี่ ผมสีทอง กินขนมเส้นเด้อมื้อนี้เด้อจ้าบ่มีอิหยังมากมาย กินอยากขนมเส้นพี่น้อง มีหมู่กินอ่างหลายคนแหม <laughs> ก็เลยอยาก ขนมจีนน้ำยาป่าซื้อเพิ่นคือเก่าจริงๆตั้งใจว่าสิเฮ็ดกินเองแต่เจ้าของมีธุระช่วงหัวค่ำได้บ่มีเวลาซื้อเพิ่นคือเก่าจ้าเจ้าประจำเจ้านี่ ซื้อดูซื้อบ่อยพี่น้อง น้ำยาป่าแซ่บๆผักหลายๆ เปียผักอ่ะ บ่ต้องบอกหลายยายห้างพี่น้องกระเจี๊ยบขาวมา ใส่หญ้าต้นหอม แตงกวา ถั่วฝักยาว ใบบัวบก พริกแห้ง พริกทอด เอา กิน ใส่ตีนไก่ ใส่ลูกชิ้น ใส่เลือดไก่ โรยด้วยเม็ดกระถิน เสียงกรวดน้ำ สั่งมาสั่งแอร์ บ่ได้ล้างแอร์จ้าเจ็บน้อง จนว่าแอร์มันบ่ไหว บ่ได้ล้าง สภาพแอร์เบิ่งบ่ได้เลย <laughs> เอามา กินข้าว กินข้าว เอาแดงกินข้าวมา น้องเส้น ให้ตู้พี่น้อง แซ่บ เด็กน้อยของไก่ย่าง ไก่ทอด มีผักกาดดองด้วยนะ ตามใส่มา บ่ค่อยกรอบ เบิ่งอันบักถั่ว มันใส่ให้มาเป็นจั่งซี้เลยจ้ะ ซ้ำถาดขึ้นให้พ่อแม่เห็น ชุดนี้ 40 บาท ไว้กินแล้วใส่ กากหมู ซื้อกากหมูมาไว้ ตั้งท่าสิกินขนมเส้น เอ้ย แบบก๋วยเตี๋ยว บ่ได้กินจักเทื่อ <laughs> ถ้าเนี่ยต้องบ่ได้ซื้อมา กินดีคัก พอซื้อมาแท้ๆ แล้วบ่ได้กินซ้ำ บ่ได้กินก๋วยเตี๋ยวอยู่ <laughs> เดี๋ยวเอาใหม่เด้อ เบิ่งมื้ออื่นก่อน ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกหมู กินกับพริกจี่นะพี่น้องนะ แซ่บ ผักหลายๆ ผู้ใดมักกินผักก็จั่งซี้ล่ะ ว่าซี่นี่ แต่ว่าผักกาดดองบ่ปานใดดอก บ่ค่อยมัก เพิ่นให้มา เอาเทใส่กันหมดเลย 40 บาท ไปเลือกก่อนบ้างไง ได้ มันได้สองอัน เนาะ แล้วค่ะ ตีนไก่ ไม่ก็ชิ้น อันนี้อะไรนะ ผักกาดดอก เอ้ย ไม่ใช่ ผักกาดดอง ถ้าขนมเส้นออยบ่ค่อยชอบกินผักกาดดอง บ่ค่อยเผ็ดพี่น้อง เพิ่นให้พริกหน่วยมากินกับ มันก็บ่เลย ต้องมาสวดสาด ปากก็ธรรมดา เมื่อวานน่ะ โอ้ย เผ็ดแฮงเมื่อวาน ไปพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องสู่คู่สู่คนคือเก่าคือเดิมเด้อค่ะเด้อ ที่มาเบิ่งออยศรีกิน ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ทุกแชร์ ขอให้ทุกคนร่ำรวย มีเงินมีทอง ถูกหวยรวยเบอร์ปังๆ จ้า